เกิดอะไรขึ้นเมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์รอดจากการถูกลอบยิง ภายหลังมีการแชร์ผ้ายันต์ ที่ชื่อว่า Win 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 ของเจ้าคุณธงชัย เผยเคยมอบให้ทรัมป์ เป็นกำลังใจ จนเกิดไวรัล สวัสดีครับ ข่าวฮิตสังคมออนไลน์โดยร้านมายอง
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทั้งในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำ จำหน่ายเตาแก๊สและเครื่องครัวครบวงจร เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอที gadget เครื่องเสียงและลำโพง เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกแบบครบวงจร ในเขตระยองพัทยาชลบุรี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
จากกรณีที่โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นมีการแชร์ภาพผ้ายันต์สีม่วงที่ระบุว่าเป็นผ้ายันต์ของพระพรหมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณธงชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เขตสัมพันธวงศ์ มอบให้โดนัลด์ ทรัมป์ตั้งแต่ยังเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดยเป็นผ้ายันต์สีม่วงที่มีอักขระขอมตรงกลาง พร้อมข้อความระบุว่า Win Win President USA Trump Good Luck และเขียนข้างล่างว่า Change Innovation Idealist Freedom จนกระทั่งเมื่อทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 45 จนได้เกิดการกล่าวถึงอีกครั้งหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์โดนลอบยิงแล้วรอดอย่างปาฏิหาริย์ โดยที่ก่อนหน้านี้เจ้าคุณธงชัยเป็นผู้ที่เคยทำให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้สำเร็จจากการเขียนผ้ายันต์ให้ โดยผู้จัดการออนไลน์รายงานด้วยว่าสำหรับผู้ที่นำผ้ายันต์จากเจ้าคุณธงชัยมามอบให้ทรัมป์คือนางทัศนีสิริเยี่ยมเจ้าของห้องเสื้อกาลวินซึ่งสนิทสนมกับทรัมป์เป็นอย่างมากเมื่อครั้งที่มีการจัดประกวดนางงามจักรวาลเมื่อปี 2002 ซึ่งไทยได้ส่งนางจันจิราจันโฉมเป็นผู้เข้าประกวด ระหว่างนั้นทรัมป์ได้ซื้อกิจการและบริหารองค์กรของนางงามจักรวาล โดยพระพรหมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณธงชัยเปิดเผยว่าผ้ายันต์ดังกล่าวนั้นเป็นผ้ายันต์ที่ปลุกเสกเอง เนื่องจากเมื่อหลายเดือนก่อนได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับนางทัศนีเจ้าของห้องเสื้อกาลวิน และ เธอได้รู้จักกับทางโดนัลด์ทรัมป์เป็นการส่วนตัว ดังนั้นพูดคุยถึงเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจึงได้มอบผ้ายันต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ โดยไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์พิเศษแต่อย่างใด ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับจะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ ข่าวฮิตสังคมออนไลน์ลาไปก่อนโดยร้านมายองครับ